ถ้าเราพูดถึงการ์ตูนฟุตบอลของญี่ปุ่นนะครับหนึ่งเรื่องที่มันถือว่าเป็นตำนานนั่นคือเรื่องของกัปตันซึบาสะ มีการพูดถึงเบื้องหลังต่างๆครับโดยเฉพาะในตัวละครมักจะมีต้นแบบจากนักฟุตบอลชีวิตจริงเนี่ยเช่นฮวนดิอาสเนี่ยที่ถูกพูดว่า มีต้นแบบก็คือดิเอโกมาราโดน่าและโอโซระซึบาสะล่ะครับต้นแบบของเขาคือใครกันแน่
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Footballista ครับเดี๋ยวผมจิตรกร ศรีคำเครือนะครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลครับ การ์ตูนญี่ปุ่นคือการเล่าเรื่องโดยการมีหลังฉากอ้างอิงจากสถานการณ์จริง หรืออ้างอิงจากเหตุการณ์จริง นั่นอาจจะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งครับที่ทำให้ ได้รับความนิยมสูงเหลือเกิน ซึ่งกัปตันซึบาสะก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ นี่คือผลงานสุดฮิตจากปลายปากกาของโยอิจิ ทาคาฮาชิซึ่งมันเต็มไปด้วยความเวอร์วังลูกเตะไม้ตายที่เหนือชั้นหรือเหนือความคาดหมายต่างๆ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องอิงมาจากโลกแห่งความจริงก็คือ character ของนักเตะระดับโลกครับ มีการเปิดเผยครับว่าอาจารย์ทาคาฮาชินะครับได้แรงบันดาลใจในการเขียนเรื่องกัปตันซึบาสะก็มาจากฟุตบอลโลก ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ที่อาร์เจนตินา ซึ่งนั่นคือแบบเป็นขุมทรัพย์หรือเป็นวัตถุดิบชิ้นใหญ่เลยครับที่ทำให้ อาจารย์ทาคาฮาชิเนี่ยหยิบยกขึ้นมาและสร้างตัวละครขึ้นมา เราเห็นหลายคนครับอย่างเช่นคาร์ลไฮนซ์ ชไนเดอร์ก็มาจากคาร์ลไฮนซ์ รูเมนิเก้โจเอนเดสก็มาจากดิโนซอฟผู้รักษาประตูทีมชาติอิตาลีซาลวาโตเรเจนติเล่ก็มาจากคาริโอเจนติเล่ครับ อดีตกองหลังผู้ยิ่งใหญ่ของยูเวนตุสริคาโดเอสปาดาครับก็มาจากฮอร์เก้คัมโปส นายทวารจอมสีสันของเม็กซิโกมาร์คโอไวรันกองหน้าซาอุดิอาระเบียแน่นอนครับก็ต้องมาจากไซส์โอไวรันครับกองหน้าระดับตำนานของซาอุดิอาระเบียรวมไปถึงฮวนดิอาสครับที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากดิเอโกมาราโดน่าอย่างไรก็ตามครับนักเตะต่างชาติเนี่ยเราพอรู้ที่มาที่ไปครับว่าโอเคเอาคนนี้มาเป็นตัวละครนี้เอาคนนั้นมาเป็นตัวละครนี้ แต่คำถามสำหรับแฟนๆก็คือแล้วโอโซระซึบาสะล่ะครับต้นแบบของเขาคือใครกันแน่เพราะสมัยที่ตีพิมพ์ครั้งแรกนะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ฟุตบอลยังไม่ใช่กีฬายอดฮิตของญี่ปุ่นด้วยซ้ำไป และญี่ปุ่นก็แทบจะไม่มีนักเตะที่แบบอยู่ในระดับขั้น big name เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะหาตัวอย่างหรือตัวสร้างแรงบันดาลใจสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับมันยากเหลือเกินเพราะบุคลิกที่มันชัดเจนของซึบาสะก็คือชื่นชอบหลงรักในฟุตบอลฟุตบอลคือเพื่อนรักพวกพ้องมีหัวใจไม่ยอมแพ้มีความทะเยอทะยานและพยายามจะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองขึ้นไปสู่ระดับสูงให้ได้ด้วยคุณสมบัติดังกล่าวนะครับมันทำให้หลายๆคนเชื่อว่าซึบาสะอาจจะเป็นตัวละครที่ไม่ได้อ้างอิงมาจากนักเตะตัวจริงในโลกของฟุตบอลแต่มาจากจินตนาการ อันล้ำเลิศของอาจารย์ทาคาชิล้วนๆอย่างไรก็ตามครับมีข้อบ่งชี้ครับหรืออาจจะเรียกว่าเป็นข้อสันนิษฐานก็ได้ครับบอกว่าซึบาสะจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะมีต้นแบบมาจากนักเตะคนหนึ่งครับชื่อของเขาก็คือ มุซาชิ มิซุชิมะ นี่คือนักเตะญี่ปุ่นในยุคทศวรรษ แปดสิบ ต่อ เก้าสิบ มิซุชิมะคือใคร เราเริ่มแบบนี้ครับ เขาอาจจะแตกต่างจากเด็กญี่ปุ่นทั่วๆไปครับ เพราะว่าผูกพันกับฟุตบอลมาตั้งแต่เริ่มต้น โดยครอบครัวที่ชื่นชอบฟุตบอล นะฮะ แล้วก็อยู่ที่เมืองชิซึโอกะ ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นจังหวัดที่บ้าบอลที่สุดแห่งหนึ่งของญี่ปุ่น เริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุสามขวบครับ พอห้าขวบก็ ข้ามชั้นไปเล่นกับเด็กปหกแล้ว เด็กปหกก็เท่าไหร่ สิบสองขวบ ดูฮะ ข้ามชั้นไป เจ็ดปีนะครับ หลังจากนั้นก็เข้าเรียนที่โรงเรียนประถมนะครับ ฟูจิเอดะ ในจังหวัดชิซึโอกะ ซึ่งแน่นอนครับนี่คือโรงเรียนที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งในเรื่องของโลกของฟุตบอล ตอนนั้นนะครับเขาพักอยู่กับ ฮิโรยุกิ อุซุอินะครับ ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นนักเตะทีมชาติญี่ปุ่นด้วย หลังจากนั้นก็ย้ายโรงเรียนครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ครับ เขาได้รับคำแนะนำจากเรียวจิ ซุงิยามะครับ คนนี้ก็เป็นอดีตนักเตะทีมชาติญี่ปุ่นอีกหนึ่งคนครับ ย้ายมาเรียนที่โรงเรียนชิมุสุซิจิครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่แข็งแกร่งมากขึ้นครับ ในเรื่องของฟุตบอล ฝีเท้าของเขานั้นพัฒนาอย่างต่อเนื่องขึ้นมาเรื่อยๆครับ และด้วยความที่คุณพ่อเนี่ยฮะเป็นคนที่หลงไหลในฟุตบอลบราซิลอยู่แล้วครับ บวกกับในยุคนั้นเนี่ยคนญี่ปุ่นมักจะส่งลูกไปเรียนต่างประเทศที่บราซิลเยอะขึ้นครับ ทำให้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า มิซุชิมะถูกส่งตัวไปเรียนในศาสตร์ของลูกหนังที่แดนแซมบ้าครับ ด้วยอายุแค่ สิบ ขวบนะฮะ ไปแล้วครับ สิบ ขวบ บินสู่บราซิลแล้ว เขาเริ่มต้นในการเป็นนักเตะเยาวชนของเซาเปาโลครับ นี่คือหนึ่งในสโมสรยักษ์ใหญ่มากครับของลีกบราซิล แล้วก็พักอยู่กับชาวบราซิลเชื้อสายญี่ปุ่นครับ เป็นครอบครัวที่ดูแลนะครับ เข้าเรียนโรงเรียนท้องถิ่น เรียนรู้ภาษาวัฒนธรรมที่นั่น พร้อมกับการเล่นฟุตบอลไปด้วย ชีวิตไปที่สวยเลยครับ มิซุชิมะเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรุกแล้วก็กองหน้า ผลงานโดดเด่นมากๆครับในทีมเยาวชนของเซาเปาโล ยิงประตูแบบถล่มทลายครับ คว้ารางวัลดาวซันโวเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยม รวมถึงเป็นผู้เล่นจอมเทคนิค ในการแข่งขันในรุ่นอายุต่ำกว่า สิบสอง ปี หลายรายการ แข่งเมื่อไหร่ได้เรื่องเมื่อนั้น แข่งเมื่อไหร่แจ้งเกิดเมื่อนั้น ผลงานดังกล่าวครับ ไม่ใช่เรื่องแปลกใจครับ ทำให้เขาถูกเลื่อนขึ้นไปเล่นในรุ่นสูงขึ้นเรื่อยๆ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ถูกดันขึ้นไปเล่นในชุด ยู สิบแปด ปีครับ ซึ่งตอนนั้นเขาอายุเพียงแค่ สิบสี่ ปีนะแบกน้ำหนักอีก สี่ ปีเลยครับ และกลายเป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์ของเซาเปาโลนะครับที่ได้ข้ามรุ่นและได้เป็นกัปตันทีม ในรุ่นนั้นด้วย หลังจากใช้ชีวิตอยู่ที่บราซิล เก้า ปีครับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ช่วง เวลาสำคัญเกิดขึ้นครับ เมื่อเซาเปาโล ยื่นข้อเสนอสัญญานักเตะอาชีพ ให้กับมิซุชิมะ แน่นอนครับนี่คือสิ่งที่เขารอคอย มาทั้งชีวิตครับ เซ็นลายเซ็นแทบไม่ทัน ตัดสินใจอย่างรวดเร็วและเฉียบขาด ทำให้เขากลายเป็นนักเตะญี่ปุ่นคนแรกในประวัติศาสตร์ครับ ที่เล่นฟุตบอลในลีกของบราซิล ก่อนที่คิงคาซูนะฮะคาซูโยชิมิอุระจะย้ายไปอยู่กับซานโตส สอง ปีถัดมา และการสัญญาครั้งนั้นนะครับทำให้เขากลายเป็นคนญี่ปุ่นคนที่สามครับที่ต่อจากยาสุฮิโอะโอคุเดระนะครับอดีตกองกลางของโคโลน แล้วก็คาซุโอะโอซากิอดีตกองหน้าของอาร์มิเนียบิเลเฟล ที่ได้เซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพอย่างเต็มตัว เรื่องราวตรงนี้แหละครับมันทำให้เขาถูกมองว่าเป็นต้นแบบของโอโซระซึบาสะแม้ว่าจะไม่มีการยืนยันจากปากของอาจารย์ทาคาชิผู้เขียนกัปตันซึบาสะเรื่องนี้นะครับแต่แหล่งข้อมูลหลายแหล่งครับระบุตรงกันว่ามิซุชิมะเนี่ยคือนักเตะต้นแบบของโอโซระซึบาสะครับหนึ่งในนั้นคือสื่อชื่อดังชื่อว่าสปอนิชินะครับ พาดหัวข่าวเลยครับในวันที่ มิซุชิมะเนี่ยเข้ารับตำแหน่งคุมทีมฟูจิเอดะเมื่อปี สองพันสิบสี่ ว่านี่แหละ คือต้นแบบในการเขียนโอโซระซึบาสะเหตุผลของทั้งคู่มีส่วนเชื่อมโยงและคล้ายคลึงกันหลายเรื่องมากครับตั้งแต่ชีวิตในวัยเด็กที่จังหวัดชิซุโอกะซึบาสะเนี่ยย้ายมาอยู่ที่เมืองนี้ครับแล้วก็เล่นให้กับนันคัตสึซึ่งเป็นชื่อสมมุติเนี่ยนะครับขณะที่มิซุชิมะก็เกิดที่โตเกียวครับแต่ว่ามาเติบโตที่ชิซุโอกะแห่งนี้ นอกจากนี้ตำแหน่งการเล่นยังคล้ายอีกครับเล่นกลางตัวรุกเล่นกองหน้าตัวต่ำเป็นนักเตะที่มีฝีเท้าโดดเด่นเพื่อนร่วมรุ่นมาตั้งแต่เด็กๆอีกหนึ่งจุดร่วมที่เหมือนกันก็คือเกี่ยวข้องกับบราซิลครับอันนี้ชัดเจนมากๆครับพวกเขาได้ไปเรียนศาสตร์ฟุตบอลที่บราซิลในเวลา ไล่เลี่ยกันถ้าเทียบกับเป็นไทม์ไลน์นะครับในหนังสือการ์ตูนกับชีวิตจริงเนี่ยนะครับการไปบราซิลของมิซุชิมะเนี่ย เกิดขึ้นก่อนแน่นอนครับเพราะว่ามิซุชิมะไปบราซิลตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ในขณะที่ซึบาสะเนี่ยไปบราซิลครั้งแรกก็เข้าสู่ตอนที่ สี่สิบเก้า แล้วครับถ้าเทียบก็คือในเดือนพฤศจิกายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด แต่สิ่งสำคัญมากกว่านั้นก็คือการเป็นนักเตะเซาเปาโลเหมือนกันครับซึบาสะเนี่ยหลังจากที่พานันคัตสึคว้าแชมป์มัธยม สาม ปีติดต่อกันครับก็มุ่งหน้าสู่บราซิลร่วมทีมกับเซาเปาโล นะครับซึ่งเป็นทีมเก่าของโรแบร์อาจารย์ของเขาเองขณะที่มิซุชิมะเนี่ยเซ็นสัญญาเป็นนักเตะในระดับ ที่อาชีพของซาเปาโลเนี่ยปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ครับซึ่งถ้าวัดช่วงเวลาก็คือช่วงที่ซึบาสะได้เป็นนักเตะของซาเปาโลเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ห่างกัน สิบ ปีแต่เรื่องที่น่าเศร้าก็คือหลังจากนั้นนะครับถ้าเปรียบเทียบกันนะครับ ชีวิตของซึบาสะกับมิซุชิมะ แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับซึบาสะประสบสำเร็จกับซาเปาโลโดดเด่นครับพาญี่ปุ่นคว้าแชมป์เยาวชนโลกแล้วก็ได้ย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนายอดทีมแห่งสเปนแต่มิซุชิมะแตกต่างออกไปครับหลังจากที่ได้รับสัญญากับซาเปาโลนะครับ แต่การต่อสู้แย่งชิงตำแหน่งตัวจริงนั้นมันยากเหลือเกินครับ ซาเปาโลอุดมไปด้วยนักเตะในระดับเกรด เอ ทั้งนั้นครับ มูลเลอร์ กองหน้าทีมชาติบราซิลเล่นฟุตบอลโลกมาสามสมัยปาโลซิลาสนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง playmaker ที่ พรสวรรค์สูงมากครับเล่นฟุตบอลโลกสองสมัยและยังมีนักเตะบราซิลอีกมากมายครับไม่สามารถเบียดลงได้ในตำแหน่งตัวจริง ที่สำคัญในช่วงเวลาตรงนั้นนะครับฟุตบอลบราซิลเนี่ยยังจำกัดจำนวนนักเตะต่างชาติครับอนุญาตให้ลงเล่นได้นัดละหนึ่งคนเท่านั้นและโควต้าตรงนั้นเนี่ยของซาเปาโลในยุคนั้น ตกเป็นของไดริโอเปเรราครับกองหลังทีมชาติอุรุกวัยทำให้โอกาสลงสนามของมิซุชิมะ แทบเป็นศูนย์เลยครับอยู่ซาเปโลได้สองปีก็ต้องเร่ร่อนไปครับย้ายไปอยู่กับซาเบนโตไปอยู่กับปอร์ตุกีซ่ารวมถึงซานโตสด้วยครับก่อนที่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ครับมิซุชิมะกลับมาเล่นในลีกของญี่ปุ่นครั้งแรกครับย้ายมาร่วมทีมฮิตาชิ อยู่ได้สองปีครับก็ย้ายไปอยู่กับ All Nippon Airways ครับ ซึ่งเป็นที่ที่เขาได้ร่วมก่อตั้งเป็นสมาชิกยุคก่อตั้งของสโมสรโยโกฮาม่าฟูเกิลในการเตรียมเข้าสู่เจลีกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง แต่โชคร้ายเหลือเกินครับมิซุชิมะไม่เคยได้สัมผัสในการเล่นเจลีกเลยครับเพราะเขาแขวนสตั๊ดไปตั้งแต่อายุ ยี่สิบแปด ปีด้วยการบาดเจ็บเรื้อรัง นั่นคือความแตกต่างครับว่า ชีวิตจริงกับ ชีวิตในโลกการ์ตูนถ้าเรามองว่ามิซุชิมะคือต้นแบบของโอโซระซึบาสะแต่อย่างไรก็ตามนะครับแม้ว่าชีวิตจริงมันอาจจะไม่เป็นดั่งหวังหรือว่าพูดไม่ได้เต็มปากว่าประสบความสำเร็จหรืออาจจะค่อนไปในเรื่องของล้มเหลวด้วยซ้ำไปแต่เขาได้ถูกยกย่องครับในฐานะการเป็นผู้บุกเบิกลีกบราซิลครับที่ทำให้ชาวญี่ปุ่นจำนวนมากพาเหรดเข้าไปฝึกฝนฝีเท้าในเวลาต่อมาและที่สำคัญที่สุดนะครับ เขาคือตัวแทนของความกล้าหาญ ที่เป็นคนญี่ปุ่นแบบ ยุคแรกๆครับ ที่กล้าออกไปท้าทายโลกลูกหนังอย่างจริงจังเอาชนะความกลัวได้สำเร็จไอ้ตรงนี้แหละครับคือคุณสมบัติชั้นยอดครับที่ทำให้ญี่ปุ่นนั้นมีแรงบันดาลใจในการเติบโตเรื่องของฟุตบอลอย่างจริงจังจนกระทั่งเข้าสู่ฟุตบอลโลกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บทสรุปก็คือ มันยังไม่มีอะไรยืนยันชัดเจนครับว่ามิซุชิมะเนี่ยคือต้นแบบของโอโซระซึบาสะจริงๆหรือเปล่ามีแค่การสันนิษฐานมีแค่การบอกกล่าวมีแค่การพูดถึงแต่ผมเชื่อว่าไอ้คำตอบตรงนี้มันอาจจะไม่สำคัญแล้วครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยญี่ปุ่นกลายเป็นหนึ่งในประเทศที่มีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จในเรื่องของฟุตบอลลีกแข็งแกร่ง ส่งออกนักเตะไปเล่นลีกยุโรปเยอะแยะมากมายและถ้าเราจะบอกว่าหนึ่งในคนขับเคลื่อนสำคัญครับหนึ่งในคนที่ทำให้ประวัติศาสตร์ลูกหนังของญี่ปุ่นเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปมันมาจากผู้ชายที่ชื่อว่า มุซาชิ มิซุชิมะเราพูดแบบนั้นได้ครับต่อให้เขาไม่ได้เป็นต้นแบบของโอโซระซึบาสะแต่เขาคือต้นแบบของนักเตะญี่ปุ่นหลายๆคนในโลกแห่งความจริงครับโอเคลงลึกอีกแล้วนะฮะเทปนี้นี่ตัวละครเยอะแยะมากมายแต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่รักกัปตันซึบาสะหรือหลงไหลในการ์ตูนญี่ปุ่นน่าจะชื่นชอบนะฮะคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อย รู้สึกอย่างไรบ้างกับเรื่องนี้นะฮะ รู้จักหรือเปล่าหรือมีความเกี่ยวข้องกับกัปตันซึบาสะมากน้อยขนาดไหนลองคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวจะตามอ่านทุกคอมเมนต์เหมือนเช่นเคยขอบคุณมากครับทุกช่องทางของเราครับฝ่ายครั้งหนึ่งครับ YouTube Facebook Twitter Instagram นะฮะรวมถึงช่องทางใน Podcast ด้วย SoundCloud Spotify และ Apple Podcast นะครับเพียงแค่ search คำว่า Main Stand ครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast